สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ก็เป็นแกรนด์เรดบอสชิโรคุโระนะครับ เกราะเหลืองเอ้ยขออภัยครับ เกราะฟ้านะ มาเริ่มกันเลยนะ <coughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดไป run ที่ผมผ่านเลย เพราะผมค่อนข้าง คิดว่าอันนี้เริ่มยากขึ้นมา มันจะมีความ RNG ที่ตัวละครจะตายระหว่างเล่นแล้ว <coughs> ต้องรีนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวตัดปึ้งเลยนะครับ ไป run ที่ผมผ่านนะ <coughs>
目標変更。
มาถึงลดคอสนะครับ แล้วก็ปรับ
ご利益あるといいね。
damage หลักจะเป็นวาคาโม โดดได้โดดเลยนะครับ
支援
ตะกี้ ไม่น่า มีนิดหนึ่งก็คือ ผมไม่อยากให้มันตัด skill ฐานของ อิซูนาเลยนะครับตะกี้นิดหนึ่งนะแต่ก็ช่างมันแล้วกัน
不良退散ってことで。
ต่อมาผมสลับมา buff ให้กับ นะ
かわいい。
<coughs> อายโยโกะจะโดน damage แรงหน่อยนะเพราะว่าเกราะ ไม่ได้ชนะทางเกราะบอสนะครับ
興味深い結果ですね。
ปรับไปแล้ว
真心いっぱいですよ。びっくりしました。
良い一年でありますように。
気をつけてください。
支援確認。
นี่บัฟยิงครับ นิดนึงสำหรับใครที่อาจจะไม่ทราบนะครับ อย่ายิงไอ้ skill <coughs> ของวากาโมะเนี่ย ต้องรอให้ระเบิดก่อนแล้วค่อยยิงเข้าไปนะครับไม่งั้น มันจะทำให้
びっくりしました。
<coughs> skill มันไปเขาเรียกอะไรมันซ้ำอ่ะ มันทับลงไปแล้ว damage ไม่ได้นะครับ ไม่ได้จากการระเบิด นั่นเนี่ยตายแล้ว <coughs> พอเล่นไปพูดไปผมก็จะลืมแต่ว่าวน skill ถึงไหน เพราะงั้นผมไปเริ่ม buff
良い一年でありますように。
ที่ วากาโมะก่อนนะ
興味深い結果ですね。
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย อุ้ยอันนี้ต้องหลบ ไม่อยากให้คาโยโกะตายนะครับ
びっくりしました。
かわいい。ご利益あるといいね。
พอ
たくさんありますよ。
บัฟให้ด้วย
この通り。
気をつけてください。
支援確認。
นี่ถึงไหนแล้ววะ
ご利益あるといい
จำไม่ได้เหมือนกันผมก็นะ
おかわりならたくさんありますよ。
はい、この通り。
ตัด
逃がしませんわ。
ตรงนี้ ผมปล่อยตายเลยก็ได้
ご利益あるといい。
びっくりしましたか？
เพราะว่าเราไอ้นี่แหละ
ありがとう。一息ついたら行くわよ。
เริ่มอยู่ตัวแล้วประมาณหนึ่ง
ここを少し補強しておきましょう。
เนี่ยพอบอสมันก็ใกล้ตายแล้วด้วย
逃がしませんわ。
แล้วมันจะทำให้เราวน skill ง่ายขึ้น เรียบร้อย <coughs> ถ้าคาโยโกะตายตั้งแต่แบบ phase แรกๆนะต้องหลีนะครับ
計算通り、当然の結果ね。
มาตายตอนท้ายๆก็โอเคอ่ะ เฮ้ย <coughs> อันนี้อาจจะ ไม่ค่อยคลิหรือเปล่า ตอนผมซ้อมเล่นได้เยอะกว่านี้นะครับก็คือดันขึ้นไปถึง 27.6 นั่นแหละ อันนี้ก็อีกนิดเดียวอ่ะ <coughs> ขาดอีกนิดเดียวก็ .6 แล้วก็ช่างมันผม ปล่อยแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้สวัสดีทุกคนครับ